สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ มื้อนี้แลงนี้นะคะสิมาสาธิตการทำอาหารเอ่ออินเดียนะคะ madras นะคะ Cheeky a little bit เพราะว่าบ่ได้มาปรุงเองนะคะ มันมีอยู่ในอันนี้อยู่แล้วนะคะเอ่อซอสมันนะคะ อาหารอินเดียคล้ายๆว่าแกงกะหรี่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาไทยมันเอิ้นหยังเพราะว่าอยู่เมืองไทยก็บ่เคยได้กินหรอกค่ะ แต่ว่ามาอยู่นี่สามีพากินก็เลยได้กินก็แซ่บดีนะคะ หอมเครื่องเทศเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมนะคะเฮ็ดง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ส่วนผสมนะคะอของ madras นะคะก็มีไก่เนื้อไก่นะคะหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อย ไก่เนื้อไก่อกไก่ประมาณสองชิ้นแล้วก็หัวหอมใหญ่หอมอัดหัวหนึ่งแล้วก็ pepper นะคะ อันหัวหนึ่งนะคะแล้วมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะคะง่ายๆค่ะเดี๋ยวมาดูกัน สูตรของดิฉันดิฉันจะใส่ หัวหอมพริกหยวกแล้วก็ไก่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ กับใส่ น้ำมัน น้ำมัน oil olive oil ลงไปจักหน่อยนะคะ มันก็จะบ่ได้ติดกระทะแล้วก็ทำการรวนนะคะรวนจนกะว่าไก่ข้างนอกมันสุกจักหน่อยนะคะ แล้วเราค่อยสิเอาซอสเราลงไปนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วนะคะเราสามารถที่เอาซอสเราลงไปได้แล้วนะคะ ไก่ก็เริ่ม จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะสุกแล้วคันสุกกว่านี้มันเนื้อเนื้อไก่จะแข็งคันเฮาบ่น้ำซอสลงไปค่ะนะก็จัดการเทซอสลงไปเลยนะคะ นี่นะคะกำลังเดือดเลยกำลังเดือด ค่ะให้มันสุกไปเรื่อยๆนะคะ ไก่เฮาสิได้นิ่มบัดนี้สุกไป มันเดือดค่ะกะว่าผักสุกไก่สุก เปื่อยดีพุ่นละค่ะ ค่อยจัดการยกลงได้ใส่ได้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ง่ายๆนะคะ Indian food ค่ะ กิน tonight <laughs> อ่า กินกับข้าวเจ้าเฮาข้าวสวยเฮานะคะ หรือสิกินกับอีกเขาเอ่อ เขาเอิ้น naan bread เนาะ อ่าเป็น แป้งอันนี้แหละค่ะ แต่มันอร่อยมันแซ่บนะคะ เข้ากัน อร่อยนะคะ เดี๋ยวสิมาแนะนำอ่าอาหาร แปลกๆให้เบิ่งใหม่นะคะ สาธิตอาหารการเฮ็ดอาหารนะคะ